ก่อนจะดูรีวิวกันวันนี้มาถึงเดือนเกิดกุมภาพันธ์แล้วนะครับใครที่เกิดเดือนนี้นะครับเดือนกุมภาพันธ์นี้ได้รับส่วนลดนะครับทั้งหมดสามโปรหลักนะครับผมก็คือหนึ่งซื้อครบ สี่พัน บาทขึ้นไปได้ส่วนลดสี่ร้อยบาทสองซื้อครบ เจ็ดพัน บาทขึ้นไปได้ส่วนลดเจ็ดร้อยบาทสามซื้อครบ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไปนะครับได้ส่วนลด หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับโปรโมชั่นนี้ก็สำหรับ ลูกค้าที่เกิดเดือนนี้นะครับเดือนกุมภาพันธ์ นะครับผมส่วนโปรสำหรับลูกค้าที่ไม่ได้เดือนเกิดเดือนนี้นะครับซื้อครบ สี่พัน บาทขึ้นไปได้รับส่วนลดทันทีสองร้อยบาททุกรายการนะครับถ้าซื้อครบ สี่พัน บาทนะ วิธีการยืนยันการใช้สิทธิ์นะครับผมก็คือถ่ายหน้าบัตรประชาชนนะครับ บังเลขบัตรไว้นะครับกรณีที่จะซื้อ บี บี กันนะครับก็บังเลขบัตรไว้ผมต้องการแค่ดูเดือนเกิดนะครับส่วนแบงก์กันนะครับก็ ถ่ายมาพร้อมหน้าบัตรเลยนะครับเพราะผมจะทำใบซื้อให้กับทุกท่านนะครับผมนะก็โปรนี้สำหรับโปรเดือนเกิดเนี่ยไม่นับรวมสิทธิ์ท่านใดที่รับโปรเดือนเกิดแล้วนะครับก็ได้ตามโปรโมชั่นเลยนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับก็ชมรีวิวกันต่อได้เลยครับ
โอเคครับอยู่กับร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับผมวันนี้มารีวิวเจ้าตัว E N C นะครับตัวนี้เป็นรหัส แล้ววะ เก้าศูนย์หนึ่ง นะครับหรือเราเรียกกันง่ายๆว่าตัวนี้มีกล่องเดิมมาให้นะครับผมแต่ไม่น่าจะใส่ได้ นะครับตัวนี้ก็คือ E N C เก้าศูนย์สอง ตัวเสื้อเกียร์เวอร์ชันสองนะครับหรือเราเรียกง่ายๆคือ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ ตัว K วัน Carbine นะครับผมตัวนี้เปิดราคาก่อนนะตัวนี้เป็นสีทรายนะเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับนะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คนนิยมเอามาทำแรงเกือบหกร้อยกันนะครับหรือหกร้อยนะฮะเพราะว่าอะไรนะครับที่ เอ็ม สี่ มันทำได้ห้าร้อยเนี่ยเหตุผลเกิดจากอะไรรู้ไหม ระยะเสื้อเกียร์นะครับแล้วก็ลูกสูบเล็กกว่า เอส อาร์ ยี่สิบห้า เนี่ยหรือเราเออเราเรียกกันง่ายๆก็คือบ้านๆเขาเรียก เอส อาร์ ยี่สิบห้า นะครับภาษาบ้านๆเลยนะ เสื้อเกียร์เขาจะใหญ่นะครับและหนากว่านะเป็นรุ่นที่คนนิยมกันและรุ่นนี้ มันจริงๆอ่ะมันทำมาแต่ semi มันแต่มันสามารถปรับยิง auto ได้แต่ผมแนะนำว่าอย่า auto เราก็ยังไม่มั่นใจว่ามันจะแตกหรือหรือไม่แตกนะครับแต่อันนี้ไม่ร้าวนะยังไม่ร้าวอีกใช้งานได้นะครับแต่ผมก็ยังไม่มั่นใจว่ามันจะแตกไหมนะครับเราก็ยังไม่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 วางใจมันดีกว่าเนาะนะครับด้วยความที่ความแรงเยอะนะครับแล้วตัวนี้ใส่ท่อรีดยาวเลยนะครับตัวนี้ก็คือเซตภายในเนี่ยเป็นแบบแรงหกร้อยมาแล้วนะครับเรือน hop เป็น hop max นะครับ ตัวปืนอย่างเดียวก็ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทแล้วนะครับเท่ากับท่านซื้อแพงกว่ามือหนึ่ง สามพัน นะครับแต่ท่านได้ของแต่งเต็มลำกับความแรงเกือบหกร้อยพร้อมกล้องพร้อมขาทรายนะครับภายในเซตมาอย่างดีเลยนะครับดูจากภายในแล้วผมว่าน่าจะร้าน ไม่บีบีกันสเตอร์ก็ เอ็ม สี่ ลำปาง นะครับมีสองเจ้านั่นที่ทำแรงแต่ทำที่เจ้าที่ทำแรงบ่อยๆที่สุดก็จะเป็นอ่าบีบีกันอ่าร้าน เอ็ม สี่ ลำปางนะ นะครับ ทำไมผมถึงรู้ว่าเป็นของใครนะครับ เสียงเซตภายในจะไม่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นของร้านไหนก็ตามนะครับเสียงมันจะเพี้ยนไม่เหมือนกันนะการเซตแต่ละคนเสียงผมก็ไม่เหมือนกันนะเวลาผมเซตอะเสียงไม่เหมือนกันทุกคนเอาง่ายๆคือถ้าคนเป็นช่างเหมือนกันเนี่ย ถ้าเราได้ยินปืนตัวไหนที่ช่างคนไหนทำบ่อยๆเราจะรู้ว่าปืนนี้ช่างคนนั้นทำจริงนะครับแล้วก็แกะเช็คอีกทีหนึ่งโอเคใช่แน่ๆนะครับเพราะการเซ็ตเสื้อเกียร์การฟังเสียงนะครับ แต่ละร้านไม่เหมือนกันสักคนนะครับขณะคนสอนผม ผมไปฟังเขานี่คือเอกลักษณ์ของเขาอันนี้เอกลักษณ์ของผมตอนนี้ของร้านนู้นอีกอย่างของร้านนี้อันนี้ของร้านนั้นที่เป็นร้านใหญ่ๆที่ผมรู้เพราะว่าผมได้มาบ่อยมาก ถ้าทุกคนจะรู้ดีว่าปืนแรงส่วนใหญ่จะออกจากร้านที่ทำเยอะที่สุดเนี่ยก็คือ เอ็ม สี่ ลำปางนะครับร้านที่เน้นปืน speed เน้นลงสนามเนี่ยก็จะเป็น พี่รันเซตนะครับแล้วก็ เจ้าแรงอีกเจ้าหนึ่งที่เป็นช่างเก่งๆก็อันที่ชอบทำแรงเหมือนกันก็บีบีกันสเตอร์นะครับเสียงไม่เหมือนกันสักร้านนะพุ่งตรงนะครับถ้าใครถ้าใครเป็นช่างอาจจะฟังออกทันทีเลยว่ามันไม่เหมือนกันสักเจ้าหนึ่งนะบอกไว้ก่อนนะเผื่อท่านใดหูทิพย์นะได้ปืนจากหลายๆเจ้าไปลองฟังดูที่เป็นปืนไฟฟ้าไม่มีใครเหมือนกันเลยนะครับนะถ้าใครหูทิพย์นะแต่ผมอะแยกออก เพราะว่าผมได้ยินมาแทบจะทุกคนแล้วเพราะผมรับซื้อมือสองเนาะ นะครับผมได้ยินแบบแทบทุกคนแล้วนะ ตัวนี้เป็นฮอปแม็กท่อ หกจุดศูนย์หนึ่ง นะครับยางโพนะครับท่ออ่ารู้สึกจะอะไรสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้นะครับข้างในทำเยอะอยู่นะครับนี่ก็ท่อรีดนะท่านเห็นไหม ยาวออกมาข้างนอกเลยนะครับท้ายดีคือใส่ตัวเก็บเสียงจะสวยมากนะครับผมแต่มันก็ยาวเกะกะแต่ผมว่าขนาดขนาดนี้กำลังดีแล้ว นะครับผมนะมาท้องกับ scope ยิงเร็ว นะครับอ่าฝาครอบจะหลุดเดี๋ยวขอใส่ก่อน นะเป็น scope ยิงเร็วไฟเปิดติดสามสีนะครับเฮ้ยเดี๋ยว มีน้ำเงินแดง แล้วก็เขียวสามสีนะครับผมเปิดติดนะเพิ่งเปลี่ยนฐาน นะครับผมตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่น บาทนะครับพร้อมเล่น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับนะบอกเลยว่าคมๆจัดๆเลยตัวนี้ผมบอกเลยนะครับแรงเกือบหกร้อยแรงไม่แรงเดี๋ยวมาดูกันนะครับโอเคมานะเดี๋ยวใส่แบตก่อนนะครับเดี๋ยวก่อนใส่แบตใส่ลูกก่อน เฮ้ยเดี๋ยวตัวนี้มันผมลงมาเท่าไหร่นะ ตอนแรกลืมไปว่ามันต้องซื้อ speed load นะครับ อาจจะเป็นหมื่นหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทนะครับขออภัยนะหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยบาทเอ้ยหนึ่งหมื่นเก้าร้อยบาทขออภัยอู้งงตัวเลขนะครับเออเลยหมดแล้วผมหน่อยนะ ทำงานหนักหลายวันนะพักผ่อนน้อยนะครับผมอ่ะผมจะใช้ลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับในเออสองห้าไปเลยนะ ลูกสองห้าไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าใช้ลูกสองศูนย์ก็เท่านั้นฮะมันเป็น อ่าแม็กสแตนนะครับผมต้องใช้ speed load แม็กรู้สึกจะบรรจุได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะหรืออาจจะไม่ถึงนะขออภัยแล้วแถวเก้าสิบเนี่ยแหละเก้าสิบหรือหนึ่งร้อยห้าสิบไม่แน่ใจนะครับ test เป็น semi นะครับด้วยความที่เขาทำแรงมาแล้วเนาะนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาต อ่า ใส่แบตนะเดี๋ยวผมเอามันต้องใช้ไขควงเปิดท้ายนะครับถ้าเราไปงัดท้ายเปิดยากมากเดี๋ยวขออนุญาตใช้อุปกรณ์นิดนึงโอเคมาเอาไขควงมาแล้วนะไขควงนะครับ เพราะว่าถ้าไปงัดท้ายยากเหนื่อยด้วยนะครับลำบากลำบนเหลือเกิน นะครับผม ก็ใช้วิธีการนะครับ เปิดแบบนี้เลยนะครับน็อตเขาใส่มาตัวเดียวแต่ผมว่าตัวเดียวเดียวแหละสองตัวขันยากขันเย็นเหลือเกินนะครับ การที่ท่านจะงัดท้ายเพื่อที่จะ ใส่แบตบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ลำบากลำบนมากนะครับ แม่งออกยากสุดๆเลยนะครับแล้วก็ใส่แบตนะครับแต่สายตัวนี้จะสั้นนิดนึงนะ ใช้แบตก้อนนี้ดีกว่าก้อนเล็กดีกว่านะ สิบห้า ซี นะ ที่ใช้กับปืนเบลนั่นแหละนะครับ จะเสียบแบตยากนิดนึงนะครับนะ เอส ใครชอบแรงๆก็จัดนะครับ เดี๋ยวนะ ตัวนี้มีกล่องเดิม นะครับผม เสียบแล้วเรียบร้อย นะครับ โอ้ยเสียงคมๆน่ากลัว นะครับ ระวังนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวถ้าไม่เชื่ออีกเดี๋ยว วัดความแรงกันให้ดูว่ามันแรงห้าร้อยจริงไหมหรือห้าร้อยบวกจริงไหมนะครับ นี่ลูก ศูนย์จุดสองห้า นะครับก็บวกความแรงไปอีกประมาณสี่สิบ เอฟ พี เอส นะครับผมนะอ่ะ ปึ๊บท้ายสามารถยืดหดได้ ตัวนี้หนักนะครับก็เดี๋ยวจะตั้งแท่น ยิงทดสอบความแม่นยำระยะยี่สิบห้านะครับนะจะทำให้ดู นะครับ เพราะตัวนี้เซ็ตกล้องไว้ประมาณยี่สิบห้านะครับตัวนี้แม็กจะแน่นนิดนึงเนื่องจาก เจ้าของเก่านะครับกลัว ว่าถ้ายิงแบงค์บ่อยๆหรือว่าแม็กไม่แน่นเวลามันส่ายนะครับมันจะไปโขก มันจะโขก ขออภัยเรื่องเสียงรถนะครับ เคยคิดอยู่เหมือนกันนะ แวบมาได้หัวเหมือนกัน ดักยิงแม่งนะครับ <laughs> เสียงดังดีนัก อ่ะมาดูกันนะครับ ไอ้ที่แม็กเขาแน่นเนื่องจากเขาแปะ สาม เอ็ม รองไว้ด้านหลังเพราะว่าเขากลัวแม็กมันคอนพอคอนมากๆมันไปบังคับตัว hop แม็กไอ้ตัวเรือน hop เนี่ยอาจจะแตกได้นะครับเขากลัวนะเขาเลยทำไว้นะครับอ่ะมาดูความแรงนะครับลูกสองห้า เดี๋ยว ไม่ขึ้นนะครับ ห้าหนึ่งเจ็ด ห้าสองสอง ห้าสองเจ็ด ห้าสามหนึ่ง ห้าหนึ่งหก ห้าหนึ่งหกนะครับ ความแรงก็อยู่ที่ห้าร้อย ยี่สิบกลางๆแล้วกันบวกสี่สิบก็ประมาณ อ่าสี่สิบประมาณห้าร้อยหกสิบเกือบเจ็ดสิบนะครับอันนี้ลูกสองห้านะ ลูกสองห้า นะครับ แรงไหมล่ะ อันตรายนะนะครับ ก็รู้ดีอยู่ว่าท่านจะไปยิงอะไรได้นะครับผมแต่แนะนำว่า ถ้าระยะเกินยี่สิบห้าไปเนี่ย ใช้ลูกสามศูนย์นะครับ สามศูนย์ก็เกือบเอาไม่อยู่เหมือนกันเท่าที่ผมลองนะ นะครับผมโอเคต่อไปก็ไปดูความแม่นยำกันนะครับต้องใช้ขาตั้งนะหนักมาก อ่าโอเคมานะครับ เป้าสิบเซนแล้วก็ยี่สิบแล้วก็ห้า ระยะ ยี่สิบห้าเมตรนะครับเขาตั้งไว้ยี่สิบแต่ผมยิงยี่สิบห้าอันนี้ยิงต่ำเผื่อสูงด้วยนะนะครับเพราะว่าต้องเล็งดอทเอานะครับกะเอานะ นะครับผมอันนี้ระยะยี่สิบห้านะครับ มาดูว่าจะยิงโดนไหม นะครับผมอันนี้ผมขออนุญาตลองก่อนนะ เพราะว่าตั้งไว้ยี่สิบแต่ผมยิงยี่สิบห้าถือว่ายิงไกลกว่ากล้องที่ตั้งไว้นะครับแต่ปืนยิงตรงนะครับ แต่ถ้าสามศูนย์ผมว่าคมๆเลย โอ้เป้าใหญ่ๆสบายแล้วครับ เอาเรื่องอยู่ครับไกลพอสมควร กล้องมันไม่ได้เล็งไกลขนาดนั้นเป้าเล็กนิดเดียวนะครับ ช่วยซูมก็จริงแต่มันไม่เหมือนกล้อง sniper ที่ ละเอียดกว่านะครับ โอเคลูกน่าจะหมดนะครับ เดี๋ยวมาใส่ลูกเพิ่มนิดนึงนะครับเดี๋ยว ผมจะลองใช้ลูกสามศูนย์ดูดีว่า ผมจะเล็งดอทต่ำลงไหมแต่ลูกห้าลูกแรกที่ยังอยู่นะครับเป็นลูกสามเอ้ยสองห้านะครับ เพราะว่า hop mag มันจะมีลูกห้าลูกที่เหลืออยู่ด้านบนก่อน นะครับที่เหลืออยู่อยู่ในเรือนนะครับใช้ว่าอยู่ในเรือน hop นะครับนะ อ่ะ อันนี้เป็นลูกสามศูนย์แล้วนะครับห้านัดแรกจะเป็นลูกสองห้านะครับผม มาลองดูกันสักทีหนึ่งนะครับ อ๋อ โอเคประมาณนี้ นะครับผมปืนหนักเอาเรื่องเลยนะครับ โอเคไหมยิงได้ปกตินะครับตัวปืนไม่เป็นปัญหานะครับแต่ลูกต้องใส่แน่นนิดนึงนะครับลูกมันขึ้นไม่ทันนะครับผมขออนุญาตเอาไอ้ขานี่ไว้ตรงนี้แล้วกันเพราะว่าให้ผมถือก็ไม่ไหวครับหนักจริงปืนนะครับ อ่ะ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับตัวปืนใช้ได้ไม่มีปัญหานะครับแต่เวลาจะเคลียร์ลูกนะครับอ่ะทำให้ดูก่อนนะครับผมอันดับแรกปลดแม็กออกก่อนเลยนะครับ นะปลดแม็กออกก่อนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเคลียร์ลูกออกจากแม็กด้วยนะครับอันตรายมากปืนความแรงขนาดนี้นะครับผมนะอ่า save ไว้ก่อนนะครับอันดับแรกนะครับเราเคลียร์แม็กมันจะ hop mag มันจะมีตัวกระเดื่องดันลูกทิ้งเห็นไหม จะมีค้างอยู่ประมาณ สี่ห้า นัดนะครับเช็คก่อน อ่ะเอาชัวร์กด save นะครับลั่นไก โอเคนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีลูกคาอยู่แล้ว นะครับผมนะ เรื่องความแรงเนี่ยก็ให้เล่นกันระวังระวังนิดนึงนะครับเพราะด้วยตัวนี้ความแรงค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นอันตรายนะครับผม save ปืนชักเลิกใช้ชักแบตทุกครั้งการปืนพังไม่ใช่การปืนพังการหลักๆคือการปืนมาเล่นดีกว่าความแรงขนาดนี้ มีคนเอาไปลองละ ลูกสองห้ากระป๋องทะลุสองฝั่งนะครับระยะยี่สิบเมตร กระป๋องเบอร์ดี้นะครับทะลุนะลูกเซรามิกนะครับ อันตรายนะครับผมผมรู้ดีว่าบางคนเอาไปก็เอาไปยิงอะไรผมก็รู้อยู่แล้วแต่ผมขอไม่พูดดีกว่า นะครับรู้ดีนะครับผมนะ บอกเลยว่าถ้าใช้ลูกสามศูนย์น่ะ ตั้งกล้องอีกนิดนึงนะผมว่าระยะสามสิบเมตรสบายๆแต่ถ้ากล้องอย่างเงี้ยมันได้เต็มที่ยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าเอ่อสามสิบอ่ะไม่ไม่น่าไหวเพราะเป้ามันจะเล็กกว่าเดิมนะทำให้เล็งยากแต่ถ้ายี่สิบห้าเนี่ยกำลังดีถ้าจะเอาชัวร์ก็คือประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าเนี่ยกำลังสวยกล้องซูมไวเนี่ยไหวนะครับแต่ถ้าจะยิงไกลกว่านั้นแนะนำเป็นกล้อง sniper นะครับอันนั้นจะดีกว่านะครับผมมันจะยิงได้เสถียรนิ่งนะครับแล้วก็มองเห็นเป้าได้ชัดนะอันเนี้ยเป้ามันมองไปขนาดระยะยี่สิบห้าเมตรกล้องพวกเนี้ย เห็นเป้าห้าเซนก็น่าจะพอๆกับเหรียญสิบนะครับเลยยิงยากมาก นะครับผมนะถ้าเป็นกล้อง sniper ตัวนี้แม่นมากผมบอกเลยว่าคมๆนะครับแต่ก็โอเคอยู่นะครับก็ความแรงขนาดนี้นะขนาดกล้องที่สามารถเล็งได้แค่ยี่สิบห้าเมตรเนี่ยยังยิงได้ดีขนาดนี้บอกเลยว่าถ้ากล้อง sniper สุดๆนะครับแม่นคมๆเลยนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็ชักแบตด้วยนะครับผมแล้วก็ย้ำนะห้าม auto นะครับห้าม automatic เด็ดขาดนะครับผมนี่คือเป็นอะไรที่ผมย้ำเสมอว่าต่อให้มันยิง auto ได้นะครับมันปรับเกินได้ก็จริงแต่ก็ไม่แนะนำเพราะว่ามันอันตรายนะครับ นะชักแบตทุกครั้งด้วยนะจ๊ะ save save ไว้ก่อนความแรงมันเยอะเกินไปที่จะไม่ถอดแบตนะครับเพราะถ้าเกิดไปโดนใครเข้าก็อาจจะถึงขั้น บาดเจ็บร้ายแรงได้นะครับ save save ไว้ก่อนนะเพราะความแรงมันเยอะนะครับ ผมรู้ดีว่าพวกท่านเอาไปยิงอะไรแหละแต่ขอไม่พูดนะครับ แต่ปืนแม่นมากบอกเลยแม่นมากเรือน hop ท่อต่างๆทำมาหมดแล้ว ก็คิดดูแล้วกันว่า แค่อ่ะเรานับแค่ภายในเนี่ย แค่ภายในอย่างเดียวผมตีกลมๆเบิกอะไรมือหนึ่งทุกชิ้นมอเตอร์จำรุ่นไม่ได้แต่เท่าที่ผมทราบคร่าวๆนะครับรวมทั้งชุดเนี้ย ประมาณ หกพัน กว่าบาทไม่รวมกล้องไม่รวมขาทรายนะ อันง่ายคือชุดเนี้ยกับตัวปืนน่ะตีไปกลมๆประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับ ถ้าปืนมือหนึ่งนะปืนสภาพใหม่มือหนึ่งมันอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท ข้างในเนี่ยแค่ข้างในเรือนฮอปท่ออะไรต่างๆบางคนบอกว่าไม่ถึง ถึงเชื่อผม นะครับถึง ถ้าใครคิดว่าไม่ถึงแสดงว่าคุณยังเข้าวงการไม่เต็มตัวลองซื้อปืนมือหนึ่งแล้วไปหาร้านแต่งดูจริงๆว่า มันแพงเท่านี้จริงไหมนะครับลองดู แค่ท่อรีดกับเรือน hop ถ้าท่านไม่ซีเรียสเรื่องเรือน hop ใช้เรือน hop โพก็ได้หรือจะเป็นเรือน hop พวก ซี เอ็น ซี อลูมิเนียมก็ได้อันนั้นราคาก็สตาร์ทประมาณห้าร้อย up ขึ้นไปหมดแล้ว นะครับบอกเลยว่าใครอยากอยากลองขึ้นปืนมือหนึ่งเล่นๆดูลองดู นะครับ ท่านแล้วท่านจะรู้สึกว่าโอเคแม่งคือเรื่องจริงนะถ้าคุณบอกว่าอันนี้คือแพงนะครับ ลองดูมือหนึ่งเลยนะครับราคาปืนมือหนึ่งประมาณ เจ็ดพัน หรือ เจ็ดพันเก้าร้อย นี่แหละผมจำไม่ได้เป็นตัวเนี้ยนะนะไม่รวมกล้องไม่รวมขาทรายไม่รวมของแต่งข้างในนะครับแต่ราคาตัวเนี้ยเปิดที่ หนึ่งหมื่น พร้อมเล่น หนึ่งหมื่นเก้าพัน แล้วท่านคิดดูว่าได้ความแรงขนาดนี้ไม่ต้องแต่งเองติดกล้องติดขาทรายถามว่าคุ้มไหม คุ้มนะครับกล้องตัวนี้ประมาณ สองพัน กว่าบาทละนะมือหนึ่งนะ สองพัน กว่าบาทขาทรายตัวเนี้ยมันเป็นเหมือนขาทรายตัวกระจอกก็จริงแต่ว่า เกรดเท่าที่ผมดูน่าจะเป็นเกรดแบบมาตรฐานนะนะครับดูเพราะดูวัสดุไม่ก๊อกแก๊กเหมือนตัวถูกที่ขาย Lazada Shopee อะไรประมาณ สามสี่ร้อย อะไรอย่างเงี้ยนะครับเกรดไม่ก๊อกแก๊กนะครับแน่นหนาเสียงล็อกแน่นปึ๊กนะครับ บอกเลยว่าใครได้ไปคุ้มตัวนี้นะ นะครับไม่ต้องทำเองแล้วเนาะ โอเคประมาณนี้ครับผมท่านใดครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ บี บี กัน ฉะเชิงเทรานะครับ line บี เค Airsoft นะครับผมหรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับจะมีลิงก์ไลน์ลิงก์เพจอยู่นะครับผมโอเคครับขอบคุณครับ